ชีวิตเนี่ยตอนนี้หนักไหมชีวิต
คิดว่าจะได้ปลาฉลาม ตอนนี้เขาจะกู้รอบเลยไม่ได้กู้เลยเนี่ย
ทำไมถึงว่าปีนี้
อ๋อเห็นเลยลงเฟซไม่ใช่เปิดมานี่ ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะเนาะความมันจะสบาย จะตามไปนี่จะมีรางวัลนำจับรางวัล
เป็นกระสอบดำเป็นถุงดำ
เขาเรียกว่า
นี่มันทิ้งมานานแล้วเนี่ยนับชุดจับมาดิ
ไม้ลงเลย
วัดใจเนี่ย
ช่วยเอารถไม้ลงเลยนะไปก่อน
เก่า
ของถุงเลยนะ
นอก
มาเช้าเว้ยเนี่ยมันรู้เร็วเนาะ
เขา
มันแตกอีกเจ้านึง
โอ้ยมันต้องมีอีกเนี่ย
มันต้องมีอีก
เอามาตัดจากที่เรา
ข้าวกูมา
เจอกลางทะเลกำลังทำงานอยู่ครับ
ฮะแล้วเราน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับกะถูกไหม
สองก้อนประมาณ40 โลครับ
40 โล แล้วเราแจ้งตำรวจยังไงครับเนี่ย
ก็โทรแจ้งทาง จ่าที่รู้จักนะครับ
ครับ แล้วคิดว่าควรจะมีสินบนนำจับให้ประชาชนที่เราเจอไหมครับเนี่ย
ก็ น่าจะให้มั่งนะครับเพราะว่าผมก็ต้องเสียเวลาในการทำงานนะครับเราต้องวิ่งเก็บของพวกนี้ด้วยครับ
ครับ
ก็ทีแรกก็ไม่กล้าเก็บเหมือนกันครับกลัว
กลัว
ที่จะโดน
ครับ มันมี อ๋อแล้วแปลว่านานแล้วดิ
หลายคนเห็นก็นึกว่าเป็นอาหารปลาแต่ไม่ใช่นะครับ
แยกคนละนี่นะลบอย่าคนละ จะได้รู้ว่า
มีตัวป่าอยู่ตัว
ปลาออกมานะครับ
ไม่รู้ว่า
เจ้าของเหรอ
ว่าน้ำยักเข้ามึงรู้ไหนเนาะ
ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะ
เอาเลยนะครับ
เอาไป